ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องธรรมฤทธิ์นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงปาฏิหาริย์หลวงพ่อทวดนะคะ ซึ่งหลวงพ่อทวดนี่ก็เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง ท่านรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง คนไทยเราก็ไม่เคยเห็น แต่ทำไมความศักดิ์สิทธิ์ของท่านถึงดังไกลระดับโลกได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ ประธานาธิบดีชาลเดอโกลของฝรั่งเศสได้ให้สัมภาษณ์กับนักสารคดีดังเลยนะคะ ว่าที่รอดตายเพราะพระดีที่เมืองไทยนี่แหละ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่ามาจากปากของนักเขียนที่ชื่อวิลาสมณีวัฒน์นะคะ ซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังของประเทศไทยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่มีความน่าเชื่อถือมากพอสมควรนะคะ เพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ เล่าว่าก็ได้มีนักเขียนชาวฝรั่งเศสเนี่ยบินมาที่เมืองไทยเลยมาหาผู้เล่า เมื่อสัมภาษณ์ไปแล้วก็จะมีตอนหนึ่งที่นายพลชาเดอโกลเนี่ยเขาได้บอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีพระดีอยู่องค์หนึ่งจริงๆ ตอนถูกยิงเนี่ยโอ้โหกระสุนพรุนไปทั่วทั้งรถเลย แต่ตัวเขารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์มากเลยค่ะ แล้วภรรยาเขาก็นั่งอยู่ด้วย ภรรยาเขานี่เชื่อสนิทใจเลยว่าก็คือแบบรอดตายมาได้เพราะพระผู้มีอภินิหารของเมืองไทยแน่ๆเลยที่เสด็จไปช่วยชีวิตเขาไว้ เขาบอกไว้อย่างนั้นเลย อะไรที่ทำให้เชื่ออย่างนั้นเหรอคะ ภรรยาเขานะบอกว่าเขานั่งอยู่ในรถนะเขาได้อธิษฐานตลอดเวลาตัวก็สั่นอธิษฐานว่าขอให้คุณพระคุณเจ้ามาช่วยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาอธิษฐานตลอดเลย แต่นายพลชาลเดอโกนี่ก็เงียบอึ้งไปเลยค่ะ แต่เมื่อภรรยาเขาพูดอย่างนั้นเขาก็เชื่อสนิทใจเลยค่ะ ทีนี้นักเขียนชาวฝรั่งเศสคนนี้ก็ถามคนไทยที่ปารีสว่ามีใครรู้จักไหมหลวงปู่ทวด คนไทยก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่มีผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาก็บอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระที่อยู่ทางใต้ คือเขาน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดพอสมควร นักเขียนชาวฝรั่งเศสคนนี้ก็บินมาเลย ก็คืออยากจะให้พาไปพบหลวงปู่ทวดหน่อย ว่าเป็นยังไง ท่านหน้าตารูปร่างเป็นยังไง ทำไมอภินิหารท่านถึงวิเศษอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ ผู้เล่าเรื่องนี่ก็ต้องบอกว่าหลวงปู่ทวดนี่ท่านมรณภาพไปนานมากแล้ว แล้วก็ยังคนไทยก็ยังไม่มีใครเห็นหน้าเหมือนกัน แต่คือรู้ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าพระเครื่องท่านนะท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ก็ยิ่งชักอยากจะรู้นี้ผู้เล่าเรื่องก็เลยบอกว่าต้องพาไป เพราะว่า นักเขียนคนนี้มีความมุ่งมั่นมากก็เลยพาไปทางใต้เลย
ค่ะแล้วก็พบกันต่อใน EP 2 เลยนะคะ ตอนนักเขียนลงใต้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ